อ่าพวกเราประนมมือช้าๆ อ่าโอ๊ตไปด้วยพระเอกอ่ะ อ้าวสาธุเลย สาธุสาธุ อ่า ไปถอดรับผ้าเลยนะรับผ้า รับสังฆทานนู้นเลยทีเดียว ไอ้ผ้านู้นด้วยยกพนมมือต่อ อ่าต่อไปจับตรงนั้นนะลูกจับแล้วถวาย ผ้าทั้งหมดเลย อ้าวสาธุสาธุ สาธุอ่า สาธุ อ้าวพร้อมแล้ว ต่อไป ไปสวดน้ำไปสวดน้ำ จะไปบุญรีบนับยอดเลย โยมสุเทพ นับยอดเลย นับยอดผ้าป่า เอกก็ได้